เอาให้พังไปข้างหนึ่งเลย น้ำหนักทั้งหมดที่ผมยกมาทดสอบความเร็วในการเจาะไม้นะ โอ้โห ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้koyutdiy จะมาทดสอบความแรงของเจ้าสว่านมอเตอร์บัสเลสตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสว่านมอเตอร์บัสเลสยี่ห้อ IMAX นะครับ ราคา สองพัน กว่าบาท ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบความแรงโดยการเปรียบเทียบกับเจ้าสว่านมอเตอร์บัสเลสเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะเป็นของจีนราคา หนึ่งพัน ต้นๆนะครับ และในช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็จะมาดวลแรงบิดของเจ้าสว่านสองตัวนี้นะครับ ใครจะอยู่ใครจะไปก็เอาให้มอเตอร์ไหม้กันเลย เอาให้พังไปข้างหนึ่งเลย แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe กับ koyutdiy ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆก็ไปชมกันเลยครับ ในรอบนี้นะครับผมก็จะมาดวลด้วยการขันน็อตนะครับ โดยจะใช้ตัวหนึ่งขันเข้าแล้วก็อีกตัวขันออกนะครับ สลับกัน ทั้งสองตัวก็จะใช้ speed เบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ปรับโหมดไว้ที่โหมดขันน็อตขันสกรูนะครับ แล้วก็ปรับแรงบิดหรือว่าปรับคลัตช์ไว้สูงสุดในระดับสูงสุดที่ตัวสว่านทำได้นะครับ ตัวนี้ปรับไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด ตัวของจีนจะปรับไว้ที่ ยี่สิบห้า นะครับ รอบนี้ผมจะใช้ของจีนตัวของจีนขันเข้านะครับ แล้วก็จะใช้ IMAX ในการขันออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบคลิกล็อกนะครับ ซึ่งซึ่งมันสามารถใส่ดอกสว่านแล้วก็ล็อกได้ง่ายด้วย อันนี้ผม ค่อนข้างที่จะชอบเลย ออกได้ ง่ายๆเลยนะครับ อารอบนี้ก็จะใช้ IMAX ในการขันเข้านะครับ อ่า ตัวสว่านจีนค่อนข้างใส่ดอกยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราพอหมุนแล้วมันมันรูดนะครับ เราก็ต้องจับสองมือแบบนี้ อ่า ผมจะใช้ สว่านตัวของจีนนะครับ ขันออกมาดู สรุป ขันไม่ออกนะครับ อ่านะครับ ครั้งนี้ผมจะมาทดสอบความเร็วในการเจาะไม้นะครับ โดยที่ผมจะใช้ดอกสว่านขนาด สิบห้าจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้เคี่ยมนะครับ ขนาดหน้ากว้าง สอง นิ้วนะครับ รอบแรกนะครับ ผมก็จะใช้สว่านจีนในการเจาะกันก่อนนะครับ ในการเจาะของทั้งสองตัวนะครับ ผมจะใช้ความเร็วเบอร์สองนะครับ ครั้งนี้นะครับผมก็จะทดสอบความแรงโดยการยกน้ำหนักนะครับ โดยผมจะใช้เหล็กตัวนี้นะครับผูกเชือกจากนั้นก็ใช้สว่านจับแล้วหมุนนะครับ เพื่อให้ตัวเชือกมันยกตัวขวดน้ำขึ้นมานะครับ โดยผมจะใช้ขวดใส่น้ำนะครับ โดยผมมีขวดที่ใส่น้ำเอาไว้หลายขวดเลยนะครับ จะเป็นตัวถ่วงน้ำหนักนะครับ ก็มาดูกันว่าความแรงของเจ้าสว่านตัวนี้มันจะยกขวดน้ำที่ผมเตรียมไว้ทั้งหมดได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับเพื่อนๆผมจะใช้สปีดเบอร์หนึ่งนะครับ ในการยกน้ำหนักของเจ้าขวดใส่น้ำพวกนี้ขึ้นมานะครับ ทั้งหมดแปดขวดเลยนะครับ มาดูกันนะครับจะยกไหวหรือเปล่า ถือว่ายกได้สบายเลยครับ คราวนี้นะครับ ผมจะเพิ่มเจ้าขวดน้ำขวดใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นขวดน้ำขนาดหกลิตรนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะครั้งนี้มันจะยกไหวหรือเปล่านะครับ โอ้โห ผมรู้สึกว่าสว่านตัวนี้มันยังมีพละกำลังที่เยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมคงต้องหาอะไรที่หนักๆมาถ่วงไว้อีกนะครับ ทุกคนครับคราวนี้ผมใช้ตัวถ่วงน้ำหนักทั้งหมดที่ผมมีเลยนะครับ ครั้งนี้ก็ต้องลุ้นกันแล้วครับว่ามันสามารถยกน้ำหนักทั้งหมดนี้ไหวหรือเปล่านะครับ ก็ยังยกได้สบายนะครับ ดูเหมือนแรงเขาจะยังเหลือๆอยู่นะครับ โอเคครับทุกท่านความแรงของเจ้าสว่านตัวนี้เราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบสว่านจีนกันดูนะครับว่ามันสามารถยกได้หรือเปล่า โดยน้ำหนักผมจะใช้เท่าเดิมเลยนะครับ โดยผมจะใช้ตัวขวดน้ำทั้งหมดแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ โอเคครับทุกท่านปรากฏว่าเจ้าตัวสว่านจีนตัวนี้ ไม่สามารถยกได้นะครับ เฟืองมันจะรูดนะครับ ทุกคนครับผมมีตาชั่งดิจิตอลนะครับ ตัวนี้จะเป็นตาชั่งดิจิตอล แบบแขวนนะครับ ชั่งได้สูงสุด ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองชั่งน้ำหนักทั้งหมดที่เรายกกันเมื่อกี้นะครับ ว่ามันเท่าไหร่ น้ำหนักทั้งหมดที่ผมยกเมื่อกี้ สามสิบเจ็ด นะครับ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับ นี่นะครับ โอเคครับทุกท่านครั้งนี้จะเป็นรอบตัดสินนะครับใครจะอยู่ใครจะไป นี่นะครับ เรามาวัดอุณหภูมิกันดูนะครับวัดวัดอุณหภูมิผมจะวัดที่ช่องระบายอากาศนะครับอันนี้ อ่า เจ็ดสิบสองนะครับ วัด iMax สามสิบเจ็ด นะครับ ก็โอเคครับทุกท่านในการดวลครั้งนี้ผมให้ iMax ชนะไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะแกะดูนะครับว่ามันยัง ใช้งานกันได้หรือเปล่าครับอันนี้ iMax นะครับ กับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ อ่า iMax ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบเกียร์ยังล็อกเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวสีดำนะครับ ก็ยังหมุนนะครับ ตัวสีดำตอนนี้ก็ยังหมุนอยู่นะครับ ก็โอเคครับทุกท่านก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับสว่าน iMax ตัวนี้นะครับผมก็สั่งมาจาก Lazada นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับที่ description แล้วก็ที่ในคอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับเพื่อนๆก็คลิกไปดูกันเอาเองนะครับว่าราคาปัจจุบันมันเท่าไหร่เพราะว่าราคาเปลี่ยนแปลงไปตามโปรโมชั่นและก็ร้านค้านะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะมีการรับประกันถึงหนึ่งปีนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมแถมมาให้ด้วยนะครับตามในกล่อง หนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เท่ากับหนึ่งกำลังใจให้กับ koyutdiy นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ koyutdiy ด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง koyutdiy ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้โห แรงมากครับเชือกขาดเลย